สวัสดีค่ะ สวัสดีตั๊กกี้ channel จ้า สวัสดีเช้าวันอากาศเย็นๆเนาะค่ะ เช้านี้ก็มาแพ็คผ้าค่ะ จัดผ้าเซ็ตให้ลูกค้าเอาไปทำ <coughs> กางเกงอะไรอะเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเป็นผ้าสำลีอากาศหน้าหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ทุกคนนี่ลูกค้าก็ออเดอร์ผ้าสำลีมา เดี๋ยวไปชั่งกิโลกัน ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ 3.5 3 โล 3 โลไป อันนี้ก็ จัดผ้าค่ะ 3.6 จะบอกว่า ตัวนี้เป็นผ้าเหมือนผ้ารังผึ้งนะ อันนี้ลายดอกไม้ อันนี้ก็สวยนะคะ เอาอันไหนให้ลูกค้า 2.6 อันนี้ หนาไปนิดนึง ตัวนี้ตัวไหน แต่ตัวนี้ให้ โอเค 3.2 นี่ค่ะกะตอนเช้าก็จัด ผ้า อันนี้เป็นผ้าลายนะคะ เป็นผ้าลายจัด ออเดอร์ ให้ลูกค้า 3 กิโล เป็นออเดอร์ผ้าสำลีค่ะ สวยๆจ้ะ
ค่าส่งเท่าไหร่ ฮะ
60 บาทปลายทาง
นครศรีธรรมราช
โอ้ศรีธรรมราช
เออ
สั่งเยอะกว่านั้นไหมจะได้คุ้มค่าส่ง ไม่กล้าบอกเลยทีนี้
ลูกค้าสั่งเยอะกว่านี้ไหมคะ
แอดมิน
อำเภอฉลางอำเภอฉวาง ก็สั่งเยอะกว่านี้ไหม คะ
อ้าวแชทมา คลิปก็จะอัด
เอ้า ที่ยังวะ
แอดมินตอบค่ะนี่ผ้าลายสวยๆอยู่ด้านหลังเลยสนใจทักเข้ามาได้นะคะ ทำ
ค่าส่งเท่าไหร่
ตอบไม่เป็น
ลูกค้าสั่งเยอะไหม
ใช้เยอะไหม ไม่บางทีค่าขนส่งลูกค้าสั่งโลนึงกับบอกกล้า
ลองก่อน
ก็ไม่กล้าบอกราคานะบางทีมัน ค่าผ้ากับค่าส่งก็เท่ากันเพราะมันมียอดCOD
ลูกค้าจะลองก่อนใช่ไหมคะ
ยอดเก็บปลายทางแต่ว่ากล้าบอกก็ไม่กล้าพูดเนาะ ค่าผ้ากับค่าไอ้นี่ก็เท่ากันเลยอ่ะ
เอ้า
แล้วก็บอกว่าค่าส่งแพง
ลองก่อนใช่ไหมคะ เอาไส้อะไรเนี่ยไส้ XL
มันได้ไส้ไหนก็เอาไส้นั่นแหละ
มันต้องต่อหัวนะ
ต่อหัวก็ต่อชีมันเหลืออยู่นี่เหรอ
ต่อหัว
ไล่สร้างจะไล่สร้างสร้างเมืองสุรินทร์
ต่อหัวจริงๆเลย
ต่อได้ไหม
อืม
ต้องต่อนี่ จั่งซี้ล่ะเห็นบ่งานออเดอร์แต่ก่อนก็เฮ็ดยากจั่งซี้ล่ะดันไปฮอด200 300ตัวเนาะ มือละ88อย่าง อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายออเดอร์คือเก่าจ้า พุ่นน่ะลายปราสาท ปราสาทหยัง <laughs> ลายเจดีย์ลายรถตุ๊กตุ๊กค่ะ ลายช้างเมืองสุรินทร์ โอเค สวยงามลุยเฮาตัดจ้า แพ็คผ้าเสร็จแล้วก็มาตัดผ้า ตัวนี้40ตัว ลูกค้า เฮ็ดหลายอย่างอะไรก็ลงมาแล้วค่ะ แล้วก็จะไปโพสต์แล้วอย่าหันดากใส่กล่องไม่ได้ โอเค ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
ข้างบนก็ล่างมันกัน มันก็ไม่เกี่ยวนะ